คือต้องเฮียหน่อย ถ้าเฮียหน่อยอย่างนี้ถ้าเฮียหน่อยคิดถึงผมโทรมาผมก็จะไปช่วยเฮีย
โอ้ย
ถ้าผมมีความจริงไม่ได้พูดเล่นนะ
<laughs> มาก่อนเอาสรุปก่อนเอาสีอะไร
เดี๋ยวผม
ก้านเดี๋ยวให้น้องไปช่วย
ที่ผมสีน้ำเงินมันน้ำเงินก็ได้ขาวก็ได้ไงเดี๋ยวผมถาม
งั้นเดี๋ยวเอาสีไปเลือกแล้วกันเนาะสีไปแล้วก็บอสจะเอาอะไรก็ให้ก็คัดแต่แล้วก็
เดี๋ยวใจเย็นๆ ผมให้ผมถามก่อนถามลูกทีมผมก่อน ว่ามันอะไรยังไงกี่เส้นกี่อะไรยังไงเพราะเมื่อกี้มันสั่งไป มัน3,000 กว่าเส้นไง
โอ้โห
มันเยอะไงเฮียเป็นโชว์แต่ว่า
ผม ผมว่ามีถึงแต่ว่าสีเนี่ยผมจะมีสีละพันสีละพันอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยว
ผม
ผมประสานลูกทีมก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่ะผมมี สีน้ำเงินสีม่วงเอ๊ะสีฟ้าสีม่วงสีเหลือง
ขาวมีไหม
สีแดงสีบานเย็นครับ
อื
สีขาว
ม อ่ะโอเค
น่าจะอย่างละพัน
ได้เฮียเดี๋ยวผมโทรหาลูกทีมก่อน
ได้ว่าจะเอาสีอะไรเราบอกนะให้พี่อุ้มไปช่วยเสียบให้
ขอบคุณเฮียหน่อย ได้ครับได้ครับ ผมรู้ว่าเฮียต้องช่วยผมว่าผมก็ต้องช่วยเฮีย มีอะไรเราประสานกันแบบนี้แหละเฮียมันต้องอาศัยกันแบบนี้แหละ
ถูก
ครับ
ไม่การช่วยไม่ได้บอกต้องมาช่วยคืนบอสเอาไว้แบบมันต้องจำเป็นจริงๆแล้วไม่ต้องกลัวเลยครับค่อยว่ากัน <laughs> คือเหมือนเปิดวงอะก็ต้อง
ได้มันไม่ใช่แต่เรื่องนี้หรอกมันหลายๆเรื่องที่เราต้องจอยกัน
ก็ ใช่เอ้ยยังอยากคุยกับอาร์มอยู่เนี่ยว่าเฮ้ยบอสแล้วก็อาร์มแล้วก็ผมเนาะเวลาแบบของบอสมีเพลงเนี่ยผมก็เอามาทำโชว์แล้วของอาร์มก็มาทำโชว์กันอย่างเงี้ยมันจะได้ช่วยกันทำให้วงเพลงไป
ครับ ช่วยรัตนศิลป์ก็เอาไปร้องไปหมดแล้วรัตนศิลป์เพลงผัวปางามโลดเนี่ยปฐมก็เหมือนพ่อวีก็เอาไปฮักสาวข้าวแม่กับไปลองฝากเฮียด้วยนะไปลองช่วงเต้ยก็ได้ฮักสาวข้าวแม่น่ะ
เพลงอะไรที่มันจะทำโชว์ได้อะบอสบอกมาสิ
ตามโจได้จะเป็นผัวป๋ากงามโลดครับอันนี้วงใหญ่ผมก็เล่น
หัวป๋า
ผัวป๋ากงามโลดเป็นเพลงใช่ครับเพราะว่าเพลงมันยากเพลงไม่มีออกเลยตอนนี้เพลงผู้หญิงผู้ชายก็มีเอาตรงๆเพลงที่จะมาถึงใน TikTok นี่ขนาดไออีสานในประเทศตอนนี้ก็ถ้าพูดถึงลูกทุ่งอีสานก็เพลงบิวนะเพลงบิวแต่ว่าจะอยู่ในมือหมอลำแต่ว่าเพลงโชว์ก็เป็นผัวป๋ากงามโลดไง
ครับ ได้
เนี่ยใน
อ่าโอเค
TikTok ที่มันดังอยู่ในตอนนี้เนี่ย
ของบอสมีกี่เพลงที่ทำได้ผมจะได้เอามาให้ครูเขา
สองเพลงผมมีที่มีสองเพลงกับเพลงหนึ่งขององค์อิงนางฟ้าหน้าห้านนี่แหละถ้าจะเล่นนะถ้ามันไม่เยอะเกินไป
อ่า อานา
นางฟ้าหน้าห้านแล้วก็ผัวป๋าก็งามโลดแล้วก็ทุกช่วงเต้ยอ่ะช่วงที่หมอลำใส่ชุดเพชรก็เป็นฮักสาวเข้าแม่
ครับ อ่าได้ครับบอส
ให้ครูไปให้เฮียหน่อยไปวิเคราะห์ช่วยกันว่าอันไหนมันพอจะบนเวทีได้ก็ ถ้าเฮียออกเพลงมานี่ไงก็มาให้ผมอยู่แล้วเดี๋ยวผมก็จะช่วยใช่
จ้ะ มาช่วยกันเนาะ เนาะเพราะว่าบอสรู้ว่าทำไมทำหมอลำเราให้เพลงหมอลำให้ดังเถอะเพราะว่าลิขสิทธิ์แม่งแพงชิบหาย
ครับ เข้าใจครับ
ทำอะไรมาเนาะ ไปทำอะไรมาก็หมด
เอาอัดวิดีโออยู่แล้วโอ้ผู้จัดการอัดวิดีโออยู่
อ่ะ
ใช่ใช่ใช่วิดีโอมันก็จะโอ้เอาดิดิลงคลิปให้เฮียหน่อยขอบคุณเฮียหน่อยเนี่ย
อ๋อ
มีแค่นี้ถึงวันจริงถึงว่าไม่ได้ช่วยมีแค่ใจตัวนี้จะช่วยกันมันก็เป็นอานิสงส์แล้วดิเฮียเฮียก็สุดยอดแล้ว
ใช่
อืม มีแค่ใจที่จะร่วมกันช่วยกันแค่เนี้ย
บอสต้องมาว่าจะเอาสีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะได้เตรียมให้เด้อเดี๋ยวพรุ่งนี้เอารถเอาคนเสียบขนไปช่วยด้วยเลย
ได้ครับเฮีย
โอ้มา
ได้เลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นมาคอมเมนต์เห็นมาคอมเมนต์แล้วโทรมาเลยเนาะ
ครับ
สุดยอดจริง เฮียหน่อยครับ เฮียหน่อยหมอลำไอดอล ชื่อเฟซเพิ่น ผู้บริหาร วง
ต้องจอยกันตัว
หมอลำอีสานนครศิลป์
เป็นปอโทรหาเฮียมาบอกว่า
อืม
เดี๋ยวโอ้
มื้อนี้เครียดหนักเลยครับมื้อนี้
นี่แหละ หลายๆเรื่องเลย ทำงานมันไม่ทำงานไม่ทำงานมันทำงาน
อืม
ครับท่านปอครับ โอ้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ครับครับขอบคุณมากครับนะ
อืม
ในอำเภอ รถแห่ไปครับเอามาจอดสนามเนี่ย รถแห่ไปครับ อ่า เดี๋ยวยืมขนเฮียหน่อยมาใช้ก่อน แมนแมนแมน เดี๋ยวกำลังประสานกันว่าจะแล้วเราสั่งไปเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมก่อน อ่ามีอยู่น้ำเงินเอาต้องเอาน้ำเงินขาวสลับกันมันจะถึงเขาสั่งไป3,000ก้านเนาะ แต่ว่าเฮียมีผสมก็เรียกว่าถ้าจะใช้เป็นน้ำเงินขาวเงี้ยน่าจะโอเคมันค่อยจะถึงไง เดี๋ยวเราถามครูเอแป๊บนึง อ่า แย่มากเลยรับงานไป บอกว่าทันบอกว่าทัน
อืม
เอามัดจำ300,000 กว่าบาทเนี่ย
อืม ทั้งหมดเท่าไหร่ 500,000
500,000 กว่า
ถือว่า เอามัดจำไปตั้ง 70%เลยเหรอ
โอ้โห เยอะเลยนะ
มีชื่อมีหยังบ่ชื่อ
มีไอ้ท้ายคลิปไว้อยู่
มีชื่อบ่เอาชื่อมามึงดูสิเช็คหมายจับให้ก่อนเพื่อมัน นั่นเด้
ถ่ายบัตรประชาชนไว้อยู่
เออส่งบัตรประชาชนมาเลย
ครูเอ พอดีเดี๋ยวผมโทรยืมขนเฮียหน่อยแล้ว ขนเฮียหน่อยเอาแต่แกยังไม่มันไม่ครบ3,000เส้นไงเดี๋ยวเอาสลับกันเอาขาวกับน้ำเงินเนาะ มี เดี๋ยวไม่ต้องวางนะไม่ต้องวางนะ
ไม่มาไม่มา
เดี๋ยวเชื่อมสายเฮียหน่อยต่อเลย เฮียหน่อย อ่า
เบาๆนะจะคุยงาน
เดี๋ยวกำลังต่อสาย
จ้ะจ้ะ แต่คนสีเหลืองได้แล้ว
อืม
กำลังส่ง
เฮีย
ครับ
ครับผมอยู่กับครูนะนี่สามสายคุยกัน นะครับว่าอ่ะ
มามาสีอะไรบ้างครับ
สวัสดีสวัสดีครับเฮียหน่อย
สวัสดีครับครู
อยากได้ สีน้ำเงินกับสีขาวฮะแล้วก็สีแดงนะครับ
ได้เลยก็เฮียน่าจะมีประมาณสีก็ประมาณเกือบเกือบพันเนี่ยเอาไปให้หมดแหละเนาะครูก็เลือกใช้ได้เลย
ได้ครับเฮียได้
สีละเกือบพันเส้นใช่ไหมเฮีย
สีก็เกือบพันเส้นครับ
อ่า ได้เลยครับ
แต่สีขาวน่าจะเยอะสีขาวเยอะ
ครับ
1,500สำหรับสีขาว1,500 2,000เลย
เฮียถ้ามีสีขาว ครูเอสีขาวใช้สัก1,500ได้ไหม
ได้
ก็เดี๋ยวเอาไปให้หมดอะเอาไปให้หมดเลย
เอามาให้หมดเลยเฮียถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเลือกใช้เดี๋ยวแล้วก็เฮียก็เอาคนดูแลมาสักสามคนสองคน
ได้ครับ ได้ครับ
ได้
สองคนเดี๋ยวเราเผื่อมาดูของได้ไง
จัดให้เดี๋ยวให้พี่อุ้มไปเองเลยครับ
ครับ
พี่อุ้มกับแฟนเขาเนาะให้อยากให้ถึงกี่โมงครับเดี๋ยวผมบอกให้
ได้
อยากให้ถึงหน้างานกี่โมงครับ
สัก5 โมงได้ไหมครับตอนนี้กี่โมงแล้ว
เร็วครูเอต้องเร็วกว่านั้นบ่าย 3ที่5 โมงเย็นได้ไง
เดี๋ยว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 ก่อนอ๋ออ๋อพรุ่งหมายถึงวันงานใช่ไหมฮะพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ครับ
เฮียค่ำนี้ได้ไหมทันไหมเนี่ยถ้าของมันมีแล้วมาผมจะใส่ซ้อมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไง
คำนี้เหรอได้ได้ได้เดี๋ยวผมประสานพี่อุ้มให้
ครับเพราะว่าผมจะซ้อมคือเหมือนเล่นจริงทุกอย่างประสานเลยเนาะถ้าเฮียมาเลยถ้าของมันวางอยู่จะแค่ใส่กล่องขึ้นมาลดขึ้นมาเลย
ได้ ได้เลยจัดให้
ได้ครับ
ขาวแดงน้ำเงินนะ
ใช่ฮะเฮีย
โอเคครับผมครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับโอ้ยใจซวงขึ้นมาเลยเฮียผม ใจฟูขึ้นมาเลย
โอ้โหเข้าใจเลยบอสวันนั้นวันที่เปิดวงแรกผมเนี่ยทุกข์ยิ่งกว่านี้อีกอะ ไม่ได้สักเส้นหนึ่งอะโดนโกงไปหมดเกือบล้านอะ
อืม โอ้โห
ยังจนวันนี้ยังไม่ได้เส้นเลยบอสแจ้งความไปแล้วเนี่ย
อย่าบอกนะว่าคนเดียวกัน
ยายไรอะของผมอะ ของบอสไม่น่าใช่หรอกมั้งเพราะมันหายตั้งแต่โดนของผมแล้วอะ
อืมคือราคาเกือบล้านเลยนะของเฮียดุล
ใช่
โอ้โห
ก็ ทุกสีเลยอะสีละพันกว่าพันกว่าผมสั่งอะ
โอ้โหได้เงินไปชวดเลยคือหายไปเลย
800,000 800,000กว่าบาทอะบอส
โอ้โห
เฉพาะขนนะไม่รวมชุดอีก
เฮียหน่อยเราเจอมากกว่านะครับ
ไม่รวมชุดอีกเบ็ดเสร็จก็เกือบ2 ล้านเนี่ย
อืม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 
กรี๊ด โอเค
ขอบคุณครับเฮียขอบคุณครับ
ครับบอสครับเดี๋ยวตามให้ครับ
สวัสดีครับ